เรามาเริ่มข่าวที่พระฮั่นเลยนะคะ
ครับ
ก็ได้เลิกบวชทดแทนบุญคุณบิดามารดาแล้วนะคะสำหรับเมื่อเช้านี้ค่ะฮั่นอิสริยะพัฒมานพนะคะหรือว่าฮั่นเดอะสตาร์ค่ะตัดสินใจห่มผ้าเหลืองณวัดอินทรารามจังหวัดอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะได้เลิกปลงผมนะคะ
ครับผม
10:19 น.แล้วก็มีกำหนดลาสิกขาบทในวันที่ 11 กรกฎาคม 2557 นี้นะคะงานนี้นะคะพระฮั่นได้ฉายาธรรมว่าระวิวันโนนะคะแปลว่าผู้มีวรรณะดุจพระอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศรวมถึงสัมภาษณ์ด้วยดีกว่าค่ะ
ครับผม
ก่อนนะครับขอเชิญญาติก่อนนะครับ
ขออนุญาตนะหลีกทางตรงนั้นเข้ามา
เดี๋ยวไปข้างหน้านู้นเนี่ย
ค่ะต้องนี้ค่ะหนึ่งคุณพ่อค่ะหนึ่งสอง คุณพ่อคุณแม่ค่ะหน้าค่ะต้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะค่ะต้องนี้ด้วยค่ะหนึ่งสองสามน้องพี่อาซีน้องพี่อาซีเธอมือถือค่ะ
แล้วขอรับศีลห้า แล้วก็จะขอให้นาขอขมากรรมหลังจากนั้นเป็นพิธีบวช หลังจากบวชเณรแล้วนะครับ ขออนุญาตช่างภาพนะครับทุกท่าน ออกนอกเขตของปริวาสของปริมณฑลของสงฆ์นะครับ ขอทำความเข้าใจ
ตอนสด
อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิ คุณพ่อคุณแม่แล้วเสร็จแล้วขอ
ภาพที่ประทับใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ถึงการหลั่งน้ำตาออกมา
ใช่แล้วนะคะก็รวมถึงเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะก็ไปร่วมเรียกว่า
วัดแทบแตกนะครับผม
ใช่นะคะ
คนเต็มเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วนะคะเราไปฟังสัมภาษณ์ของพระฮั่นแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ดีกว่าค่ะ
ก็จริงๆตัดสินใจที่จะบวชมานานแล้วครับผมแต่ว่าพอดีก็แบบเหมือนเราก็ผัดไปเรื่อยๆเพราะว่ารอเรื่องของงานแต่ว่าตอนนี้ก็เลยคิดว่าเสร็จหลังเสร็จคอนเสิร์ตก็เลยแบบ เรื่องของงานเนี่ยเราคือมันมีช่วงที่พอจะได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยคิดว่าบวชเลยดีกว่า
ตั้งใจจะบวชสักกี่วันครับ
ตั้งใจจะบวชครับผมตั้งใจจะบวชประมาณ11วันครับผมครับ
เพื่อทดแทนบุญคุณ
ครับผมใช่ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราแบบช่วงนี้ก็ต้องตอบตามตรงว่าทำงานเยอะแล้วก็เหมือนแบบจิตใจก็แบบวิ่งอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการได้ทบทวนตัวเองในสิ่งที่ผ่านๆมาด้วยครับผม
11 วันนี้จะมีจำวัดที่ไหนยังไงบ้างไหมคะ
ก็11วันก็มีอยู่ที่นี่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่ภูเก็ตด้วยครับผม
ไปทุดงค์ภูเก็ต
ครับผมไปภูเก็ตครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอพระอาจารย์บอกอีกทีหนึ่งครับ
จะไปที่นู่นสักกี่วัน
อาจจะอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเงี้ยครับผม
ทำไมต้องเป็นที่ภูเก็ต
ก็ จะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผมเพราะว่าด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ผมเชื่อว่าก็น่าจะมาปรับใช้ในชีวิตอะไรได้อีกเยอะครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างครับ
ก็คุณพ่อคุณแม่ดีใจครับผมแล้วเขาก็บอกว่าก็ไม่คิดเพราะว่าผมก็ไม่ได้บอกใครเหมือนกันตอนที่จะบวชก็แค่บอกกับพี่ผู้ใหญ่ในทาง Exact แล้วก็เพิ่งมาบอกคุณแม่ได้ไม่นานครับผมก็คุณแม่เขาก็ตกใจเหมือนกันก็ตั้งตัวไม่ทัน
เมื่อกี้
คุณแม่ปลื้มร้องไห้
ครับผมก็ เหมือนเราก็อยากทำสิ่งนี้มานานแล้วแต่ว่าเราก็คิดว่าแล้วผมก็เป็นคนที่คิดว่าเวลาจะทำอะไรให้ตัวเองได้ทำก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยพูดอะไรเงี้ยครับผม
คาดหวังอะไรกับการเข้ามาศึกษาพระธรรมในครั้งนี้ครับ
ก็คิดว่าน่าจะได้อะไรกลับไปใช้ในชีวิตของตัวเองอีกเยอะเพราะว่า ด้วยส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่าตั้งแต่เราเข้ามาในวงการเราก็ทำงานทุกวันแล้วก็จิตใจมันก็วิ่งวุ่นวายอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับผมบางทีก็อาจจะตกหล่นในการ มีข้อผิดพลาดในการทำงานอะไรบางจุดไปหรือว่าอาจจะแบบ สติอาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับผมเชื่อว่าหลังจากบวชอาจจะแบบมีสติมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อยากจะขออนุโมทนาหรือว่าขอขมาใครก่อนที่จะบวช
ครับผมก็ขออนุโมทนาทุกๆคนนะฮะคือต้องบอกว่า ผมก็ขอโทษด้วยบางคนที่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปขอขมาถึงที่นะเพราะว่า ติดงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ขอขมาในที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเรามีกรรมหรือมีอะไรกันก็อโหสิกรรมให้กันด้วยครับผมอนุโมทนาบุญครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงทำไมถึงเลือกบวชไปธุดงค์ที่ภูเก็ต
ก็พระอาจารย์บอกว่าเหมือนจะอัดให้เราเต็มๆครับผมก็ให้เราได้ในเขาเรียกว่าในวิชาได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยก็ไปที่นู่นน่าจะสงบอะไรเงี้ยครับผม
ขอถามถึงฉายาทางธรรมหน่อย
ครับผมฉายาทางธรรมของผมก็ชื่อว่าระวิวันโนครับเป็น ความหมายก็คือ มีวันนะดุจพระอาทิตย์ครับ
ค่ะ
มีความหมายที่ดีนะครับ
ใช่แล้วก็บวชที่วัดอินทรารามนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะรวมถึงก็จะเดินทางไปศึกษาธรรมที่จังหวัดภูเก็ตบ้านเกิด ค่ะ